สวัสดีค่ะ เอส พี เค นะคะ วันนี้จะพามาดูเครื่องตัดหญ้า เอส พี เค กันค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ วันนี้จะพาดูรอบๆเครื่องเลยค่ะ ของเรานะคะจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอส พี เค นะคะ ตัวสินค้าเราจะเป็นสีบรอนซ์เมทัลลิกเมทัลลิกนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีส้มดำเนาะ อันนี้ข้างใต้ค่ะ นี่ค่ะ ของเรามีตั้งแต่ หนึ่ง เมตรจนถึง หนึ่งจุดแปด เมตรนะคะ ท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านท้ายนะคะ อันนี้ข้างใต้นะคะ ท้ายสามารถเปิดปิดได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นบานพับนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งขนาด หนึ่งจุดห้า นะคะ สามารถปรับสกีได้ถึง ห้า ระดับนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Heavy Duty นะคะ ท่านไหนสนใจสามารถทักเข้ามาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ